รายงานเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล โดยผู้เสียหายเป็นชายอายุ สามสิบสี่ ปี เรียกนามสมมุติว่านายเอ ถูกแฟนเก่า ผู้หญิง ลวงให้ไปพบ ก่อนจะถูกแฟนใหม่ของแฟนเก่า ผู้ก่อเหตุหลัก ลงมือแทงด้วยมีดที่ลำคอ จนบาดเจ็บสาหัส ลำดับเหตุการณ์แบบละเอียด แฟนเก่าผู้หญิงติดต่อและนัดนายเอผู้เสียหายให้ไปพบ โดยอาจใช้วิธีหลอกล่อให้เชื่อว่าจะคุยหรือเคลียร์ใจกัน เมื่อนายเอเดินทางไปถึงจุดนัดพบ บริเวณบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี กลับพบว่าแฟนใหม่ของแฟนเก่ามารออยู่แทน ผู้ก่อเหตุ แฟนใหม่ ลงมือทำร้ายทันที โดยใช้แตงเข้าที่ลำคอของนายเอ บาดแผลยาวประมาณ สอง นิ้ว เลือดไหลอาบ นายเอพยายามป้องกันตัว ใช้เสื้ออุดแผลเพื่อห้ามเลือด ก่อนขับรถหลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุ ขับรถกลับมาถึงพื้นที่หมู่บ้านพรจิรา ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ในสภาพบาดเจ็บสาหัส นั่งขอความช่วยเหลืออยู่หลังรถตู้ทึบ นายเอโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน ซึ่งเพื่อนคนนี้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือทันที อาการบาดเจ็บ บาดแผลแทงลึกที่ลำคอ อาการสาหัส ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ เพื่อรับการรักษาเร่งด่วน
ก็คุยกันจบแล้วตั้งแต่วันนั้น
กูส่งโลไปให้แล้วนะ
ส่งโลไปทำอะไร เพื่ออะไร ให้กูไปหามึงเหรอ
โอ้มึงไม่กล้าหรอกกูส่งไปงั้นแหละ
ทำไม เดี๋ยวทำไมกูจะไม่กล้า มึงเลี้ยงเหล้ากูไหมล่ะ มึงเติมน้ำมันให้กูไหม เอาปะล่ะ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เออเมียมึงก็ได้ไปแล้ว จะเป็นอะไร กูก็อยู่ของกูดีๆแล้วเนี่ย มึงเป็นอะไร กูไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับกับเมียมึงเลยตอนเนี้ย ฮะ กูถามหน่อย
กูส่งโลไปแล้วนะกูส่งโลไปให้แล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เออ เดี๋ยวกูไปหา ถ้าจะมาต่อยตอนเมากูไม่เอาหรอก มึงมึงมาต่อยกับกูตอนที่ว่ามึงไม่เมาน่ะ เออ มึงมาต่อยกับกู
เดี๋ยวกูปาดคองได้ไหม ปาดคองอ่ะ
ก็มาดิ มาดิ
สถานการณ์หลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางปู เข้าให้การช่วยเหลือเบื้องต้น และนำตัวส่งโรงพยาบาล ตำรวจสภ.บางปู หรือพื้นที่เกี่ยวข้อง อยู่ระหว่างสืบสวนและติดตามตัวผู้ก่อเหตุ แฟนใหม่ มาดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น ให้ได้รับอันตรายสาหัส ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองเก้าห้า หรือสูงกว่าหากพิสูจน์ได้เจตนาฆ่า ยังไม่มีรายงานว่าจับกุมผู้ก่อเหตุได้หรือไม่ ณ เวลารายงานข่าว